สวัสดีครับมาพบกับแกมเด็กเกรียนนะครับ วันนี้เราจะมาทายดวงวันกันนะครับ เป็นแบบมาทายเล่นๆนะทุกคนผมไม่ได้ทายจริงผมมาทำเล่นๆนะจะแยกไว้กันนะ แยกไว้สิแยกไว้สิ อ่ะ
นี่ก็คือแกมฟันทิ้งเอ้ยแกมฟันธง หมอดูพยากรณ์ที่เด็กอายุน้อยที่สุด
นักดาบ
หมอดูพยากรณ์ที่อายุน้อยที่สุดนะครับแบให้เพื่อนดูสิ นี่คือวันอะไรครับ
วันจันทร์นักดาบ
วันจันทร์ ทำนายว่า เป็นรูปอะไรบ้างอะ
เป็นรูปเป็นรูปของนักดาบเอลนะครับทุกคน
อย่างนี้คนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นยังไงอะครับน้องแก้ม
จะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่ร่ำเรียนดีนะทุกคน คนที่ร่ำเรียนดีแล้วก็ สร้าง
ไหนมันเป็นรูปไงอะ
นี่นะทุกคน แล้วก็สร้างความดีแค่นั้นแหละทุกคน
อ๋อ โอเค
วันจันทร์นะวันจันทร์นะ
อ่าสลับสลับเอาออกเลย
เอาเออทุกคน
เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำกัน
วันจันทร์
เอ้ยซ้ำได้นี่ไม่เป็นไรนี่ซ้ำได้นี่ตามดวงอะแล้วแต่ ไพ่ต้องเยอะมันคงไม่ออกมาเหมือนกันหรอก
แต่ในนี้มีซ้ำกัน
อ่า
ทุกคนมากลายไปโอ้โห
วันอังคารครับเพื่อนๆอ่าเป็นรูปอะไรครับ
เพื่อ เป็นรูปน้ำนะคลื่นน้ำ
น้องแกมจริงน่าจะให้ตากล้องนะเป็นคนหยิบไพ่นะ มันจะได้แม่น
อืม อืม
เอาไหมเอาไหมวันจันทร์ไหม
เดี๋ยววันจันทร์เอา
สวัสดีใหม่เลย
อ่ะ สวัสดีครับมาพบกับแกมเด็กเกรียนนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายไพ่นะถ่ายแบบเล่นๆนะทุกคนมา
อ่า
เดี๋ยวเราต้องจับก่อน เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องหยิบแล้วผมก็จะอ่านนะ อ่ะตากล้องหยิบ
อันนี้ครับ
เป็นใบ
เป็นรูปอะไรครับ
นี่ครับเป็นรูปเหมือนดอกไม้นะทุกคน เอ้ย
ดอกไม้หรืออุกกาบาต
ไม่รู้ว่ามันเป็นบาเรียศักดิ์สิทธิ์นี่อ๋อมันเป็นบาเรียไว้มันเป็นแบบรูปบาเรียทุกคน
บาเลีย
รูป กรอบป้องกันใช่ไหม
อ๋อ นี่แปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใช่ไหมวันจันทร์
ใช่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 
อ่า ใครเกิดวันจันทร์ก็ ดวงดีไปนะ
อ้าว
หมอดูหมอดูแกมเขาบอกไว้ ต่อไปวันอังคาร
อ้าวตากล้องหยิบ
นี่ครับ
ครับชูโอ้
ไหนโชว์รูปโชว์โชว์กล้อง
นี่นะครับเป็นรูปผู้หญิง
รูปอะไร
เป็นรูปคาเนเดอร์ เป็นนักรบหญิงนะครับเป็นนักรบหญิง
นักรบหญิง
เป็นคนที่มีความคิดความคิดพลิ้วไหวนะทุกคนความคิดแบบฉลาดเฉลียวทุกคน
วันอังคารนะครับเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียว น้องแกมเกิดวันอะไรครับเนี่ย
วันพฤหัสครับยังไม่ถึงเลย
วันพฤหัสครับยังไม่ถึงไม่ถึง ต่อไปวันพุธ
แล้วตากล้องเกิดวันอะไรครับ
วันศุกร์ครับ ต่อไปอันนี้คือวันพุธนะครับ
อ้าวจับ
เอาไปบนแล้วกัน โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ
รูปอะไรเนี่ยดูไม่ออกเลยโชว์นานๆหน่อย
มันเป็นรูปของโซ่ป้องกันนะครับมันเป็นโซ่
ไหน
รูปโซ่ขังอ่ะ
นิ่งๆนิ่งๆไม่ชัดอ๋อโซ่อันโดเมดา อันนี้คนวันพุธจะเป็นยังไงอะครับน้องแกม
ก็คือจะ
หมอดูแกม
เออ อืม
หมอดูคิดนานครับแสดงว่ามีเคราะห์หนักแน่นอนเลยครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนลุ้นตัวโกงแล้วเนี่ย คนเกิด วันพุธนี่ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็มันก็เป็น ไป
ปวดตรงขี้เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ทุกคน
ลุ้นดวง
ทุกคนเออมันก็แบบ
ลุ้นดวงยังกับลุ้นหวย
เหมือนเป็นคนที่แบบชอบอยู่คนเดียวอ่ะไม่ค่อยออกไปไหนเท่าไหร่
เป็นคน สมถะเป็นคนแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ชอบอยู่คนเดียวอ่ะทุกคน
สันโดษ
อืมใช่
รักสงบ
ใช่เราสงบอย่างนั้นแหละ ชอบทำบุญน่ะอะ
อืมโอเค เราทำบุญโอเค ต่อไปอันนี้ก็ถึงดาวของวันเกิดน้องแกมแล้วครับผมสลับให้ยิกเลย ซอยแบบทีๆเลยครับผม นี่ก็คือวันพฤหัสนี่เอง เพื่อนที่เกิดวันพฤหัสก็ลุ้นไปพร้อมๆกับ หมอดูแกมไปเลยครับผม ขออยู่ลึกๆเลยแล้วกัน อันนี้ครับ
โอเคครับ
ไม่มีการโกงนะครับอันนี้
โอ้
อ่า
นักดาบเอลนะครับก็เป็น
โชว์หน่อยสิรูปเป็นไง
เหมือนอะ ทุกคน
โอ้เอ๊ะเหมือนวันจันทร์เลย
ใช่เหมือนกับวันจันทร์ครั้งที่แล้วจะมีความด้วย มีความ ร่ำเรียนเก่ง
มีความเกเร
ไม่ใช่
เอาละ
มีความเรียนเก่งแล้วก็
<laughs> ความเกรียน
ไม่ใช่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยสับสนอะไรกับเรื่องยากๆแค่นั้นแหละ
อ๋อ โอเค โอ
วันศุ
้
กร์ ได้เวลาถึงวันเกิดตากล้องแล้วนะทุกคน
โอ้ วันศุกร์มันต้องเป็นวันที่สุดยอดนะครับดวง ดวงผู้นำของโลกมาเกิด
ไม่ใช่ มิสเตอร์เอ
วันศุกร์ต้องเหนือเหนือเท่านั้นครับ
ฮา
ไหน ขอดูรูปหน่อยครับ
ฮาวายฟิชั่น
ส่องให้เพื่อนหน่อย เฮ้ยเนี่ย
ขายฟิวชั่น
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยยังไม่ทันได้โฟกัสเนี่ยอ่าโอเค ว่าไงครับดวง
จะเป็นคนที่แบบเหมือนตัวเองมีสองจิตใจ
ส่องจิตใจ
อืมแต่เป็นคนที่ชอบคุยกับตัวเองแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงาน
มุ่งมั่นในงานจริงจังกับชีวิต
ใช่
ทำอะไรก็จริงจังไปหมด
ไม่ใช่เออมันเออใช่
เฉลียวฉลาดเหมาะกับเป็นนักวิชาการ
อ่ะถึงวันเสาร์แล้วทุกคน
<laughs> ว่าไปนั่น อ๋อดูแกบอกยังไม่ได้พูดสักคำเลย
อะไรทุกคน
เหมาะกับการทำงานเป็นนักวิเคราะห์ นักวิชาการ
แต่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 มันมีข้อเสียก็คือเหมือนมีสองจิตใจในจิตใจเหมือนในคนเดียวอ่ะแต่ก็เงียบ
นักการตลาด
แบบแล้ว
นี่ก็คือวันเสาร์
ใช่วันเสาร์
วันเสาร์ วันเสาร์เหงาจังเลยนะครับตรึงขอโชว์กล้องก่อนอย่าเพิ่งหยิบ เองโชว์ไม่ค่อยชัดเลยอ้าวเป็นรูปอะไรไม่รู้อะครับดูไม่ออกไพ่เก่าเก่า วันเสาร์ว่ายังไงครับหมอดูแกม
เป็น เป็น มันเป็นไพ่แห่งแสงสว่าง เหมือนคิดอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะทุกคน
ปรารถนาสิ่งใดได้อย่างนั้นเลยครับ
อือ
โอเค ดวงคนดวงดีเหลือเกินนะวันเสาร์เนี่ยนะ
อือ
ต่อไป วันเสาร์นี่เกิดมันเกิดใครเนี่ย เกมเกิดวันอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับอะไร
วันที่จะเกิด
โอ้ผมชอบมากเลยนะนี่คือมุกนะโอ้ยอยากไปมากเลย
วันตีนะครับ วันตีนะฮะ
ไม่ใช่นะ อ่ะทุกคน อ่ะแต่ก็เงียบวันอาทิตย์
วันสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ
ใช่ ไม่แน่ก็อาจจะเอาวันพุธค่ำมาด้วย
วันพุธค่ำคือวันพุธค่ำตอนค่ำ
วันพุธตอนกลางคืนนะอะ
ไม่ต้อง แล้ววันอื่นไม่เอาตอนค่ำ วันพุธค่ำอันนี้คือ วันอาทิตย์ครับผมตุนึงอุ้ยวันอาทิตย์ไม่เหมือนใครเลย
โอ้
เป็นรูปผู้หญิงใส่มงกุฎด้วยครับ
จะเป็นคนใจ จะเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะทุกคน
อืมตรงข้ามกับหมอดูหมอลักษณ์บอกว่าวันอาทิตย์เป็นคนใจร้อนหมดเลยนะครับเนี่ย ทำไมหมอดูแกมบอกว่าเป็นคนใจดีมีเมตตา
ไม่รู้ครับไม่รู้
อืม
อืม ก็ในนี้มันมีแบบ
<laughs> ตำราเล่มไหนครับผมเนี่ย
ไม่รู้ก็ในนี้มันเป็นเขียนว่าเป็นผู้ใจดี
โอ้ใช่ นะ ใจดีก็ใจดี โอเคครับผม
แค่นี้แหละ
จะมีดวงวันไหนอีกไหมวัน วันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืน
ไม่ใช่แล้วโอเคทุกคน
<laughs> วันอาทิตย์คือตอนตีหนึ่งหรือยังไง
ไม่น่าจะมีแล้วหรือว่าจะเอาอีกหรือว่าจะทายมาอีกนะทุกคน
พอแล้วครับผม
อ่านั้นฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะคะฝากดูคลิปเก่าๆด้วยบ๊ายบาย
พูดอะไรเนี่ย